สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Spyosh Chanel นะครับอยู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์เซิร์ฟไทยแล้วนะครับ ในที่สุดตู้ต่อจากนอยโทล่าก็มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นตู้อาวุธนั่นเอง UR 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือโทชิโร่บังไคกับไวอิจิโกะนะครับผมก็คิดว่ามันจะเป็นไวอิจิโกะกับ อุนคิโอล่าซะอีกนะ แต่มันดันเอาเป็นโทชิโร่ขึ้นมาเอ้ยผมก็งงนะแปลกๆนะเพราะทุกทีถ้าเป็นของเซิร์ฟนอกอะ ตู้อาวุธอะมันก็จะตามกันมาแบบตู้ที่มันตามคู่กันมาใช่ไหมแต่อันนี้มันอุนคิโอล่ามาแล้วก็ไวจิโกะใช่ไหม แล้วค่อยโทชิโร่แต่นี่มันดันจับยัดไปอย่างเงี้ยก็แปลกๆดีนะแต่ก็มีแหละในเซิร์ฟ หลังๆของพวกเซิร์ฟนอกก็มีก็เป็นอย่างงี้ก็มีนะครับหลังๆเอาตู้ยัดมามั่วๆเลยแบบสลับอะไรอย่างเงี้ยก็มีไม่ใช่เรียกมั่วหรอกแล้วแต่เขาจะจัดไม่ถือว่ามั่วหรอก นะ เขาก็จัดมาอย่างนี้นะครับก็เป็นตู้ไวจิโกะกับโทชิโร่เวอร์2นะ ก็แล้วแต่คนนะครับว่าใครอยากได้ไหมอยากใช้ไหม ถ้าใครอยากได้อาวุธกับโทชิโร่เวอร์2ก็ว่าไปอย่างหรือใครที่ยังไม่มี2ตัวเนี้ย ก็สุ่มได้เลยนะครับก็ ใช้เท่าไหร่ใช่ไหมจะได้ทั้ง2ตัวแล้วก็ได้อะไรนะ อาวุธปลุกตื่นด้วย นะครับใช้ประมาณ 15,000 เพชรนะครับ ไม่เกิน 16,000 เพชรนะเตรียมไว้เท่านี้ก็พอนะครับเพราะว่ามันจะได้การใช้หยกแล้วก็ได้คืนด้วยนะครับก็ถ้าทั้งหมดไม่คืนหยกนะอยู่ที่ประมาณ 21,000 ครับแต่ถ้าได้คืนนะมันได้คืน 6,000 หยกนะ เท่ากับว่าใช้ได้แค่ 15,000 หยกนะครับในการได้ทั้งอาวุธแล้วก็ ตัว2ตัวเลยนะเพราะมันจะได้เศษไอเศษพวกเนี้ย เศษของตัวกล่องเลือกมันเป็นกล่องเลือกไงที่มันให้มามันจะได้ ครั้งละ4นะครับ มันก็จะได้ครั้งละ4ก็คือสุ่ม150 ครั้งนะครับก็คือ10รอบ15 ครั้งนั่นเองนะ เราพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเราไปดูความน่าใช้ของมันดีกว่านะครับว่าเราควรจะปลุกดีไหม นะ อย่างน้อยก็เริ่มมาจากตัวที่ไม่ค่อยมีคนนิยมก่อนดีกว่านะ ไม่ค่อยมีใครนิยมแบบว่ามันเด่นอะไรเงี้ยไม่มองว่ามันเด่นอะไรเงี้ยใช่ไหมก็คือโทชิโร่บังไคเวอร์2นะครับ ผมยังไม่มีนะตัวเนี้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะมาสุ่มตอนตู้อาวุธแหละก็ดูๆไปมันก็เปลืองนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราก็จะมาดูกันที่ปลุกตื่นอาวุธของมันจะคุ้มไหม ธรรมดาอยู่แล้วมันก็จะเป็นสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดลดอัตราคริ 15% มีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดแช่แข็งนะครับต่อเนื่อง1รอบนะหลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมากลด damage คริของเป้าหมายโจมตีเพิ่มอัตราแช่แข็งทำให้เป้าหมายโจมตีลดอัตราคริมากขึ้นนะครับก็คือเปอร์เซ็นต์ลดคริของฝั่งตรงข้ามจะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายติด stun อ่ะไอ้ติด stun ติดแช่แข็งอ่ะเยอะขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์ในการติดเยอะขึ้นนะ ถ้าเป็นความคุ้มค่าของอาวุธปลุกตื่นเหรอ ถ้าเป็นคนที่ใช้โทชิโร่ตัวนี้แล้วเล่นทีมสถานะนะครับ ก็มองว่าคุ้มค่านะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เพิ่มสถานะในการแช่แข็งขึ้นนะครับมันก็คุ้ม แล้วก็ลดฝั่งโน้นทำให้ damage คริของฝั่งโน้นอะน้อยลงไปด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ damage คริน้อยลงไปก็โอเคเลยนะแต่แบบ ก็โอเคนะ อยู่ในระดับโอเคนะ แต่ถ้าแบบใครใช้ตัวเนี้ยโทชิโร่อยู่อะ ถ้าจะปลุกตื่นก็ดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ได้ใช้มันอะไม่ได้ใช้ก็ไม่แนะนำให้แบบสุ่มเอาไปนะครับ มันก็ ตัวไม่ได้ใช้อะเราจะไปปลุกให้มันเสียเพชรเสียหยกอะไรทำไมนะครับใช่ไหม มาเรามาดูตัวต่อไปของมันดีกว่านะครับ จากตรงนี้ ของผมเป็นนี่ อะไรนะไว้อิจิโกะนะครับ เรามาดูกันนะครับ ปลุกตื่นอาวุธนะ ปลุกตื่นนี่มันขึ้นให้เราปลุกตื่นแต่เราไม่มีอาวุธเราจะปลุกยังไงล่ะมันขึ้นสีแดงนะแปลกนะเนี่ย เรามาดูกันดีกว่า ก็สร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ มีโอกาส 20% นะครับทำให้เป้าหมายโจมตีติดใบ้นะครับ มีผลดวลตัดสินนะ แล้วก็หลังปลุกตื่นอาวุธนะครับ มันจะทำให้เพิ่ม damage จำนวนมากนะครับ รอบต่อไปจะทำงาน skill ย่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่มมีโอกาส อะไรจาก 20% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดใบ้นะครับ กลายเป็น 25% นะครับ จากการปลดอาวุธของมันนะปลุกอาวุธของมันนะ แล้วก็ทำให้รอบต่อไป skill ย่อยมีโอกาสทำงาน 100% ก็คือใช้ ulti ปุ๊บ skill combo ของไวอิจิโกะจะขึ้นทันทีเลยนะครับ ในรอบต่อไปนะยังไงก็ขึ้นนะครับ ก็มองว่ามันคุ้มไหมเหรอสำหรับผม ไม่คุ้มอ่ะสำหรับไวอิจิโกะนะ ถ้าจะเอามาเพิ่มแค่แบบยังไงอ่ะ ให้ skill ย่อยมันติดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพิ่มโอกาสติดใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า damage มันเพิ่มขึ้น มันก็เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เองอ่ะ 30% นะครับ damage เพิ่มขึ้น 30% เองนะ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ 30% เนี่ย เป็นธรรมดาของการปลุกอาวุธนะ มันก็ไม่ถือว่าคุ้มอ่ะ ถ้าเป็นการแนะนำส่วนตัวสำหรับผมนะ ผมไม่ปลุกนะครับตัวนี้ไว้จิโกะผมไม่ปลุกนะ เพราะว่าในอนาคตก็อาจจะเอามันออกนะครับ จากทีมหลักนะ แต่เอาไปใส่ทีมย่อยแทนอะไรอย่างเงี้ย ทีมที่มันแข่งหลายทีมอะเนาะ เราจะไม่ได้ใช้มันอยู่ในทีมหลักนะครับ ก็ อ่ะ นี่ก็บอกกันไปแล้วว่าระหว่างโทชิโร่บังไคกับไวจิโกะเราจะปลุกตัวอะไรดีนะ ก็คือถ้าเป็นไวจิโกะไม่แนะนำให้ปลุกนะครับสำหรับคนที่เล่นอะไรอย่างเงี้ย เล่นแบบงบน้อยสายฟรีอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้ปลุกนะครับ มีแค่4ดาวเราก็เล่นได้แล้วนะเพราะว่าเป็นตัวใช้เอาไว้วน loop ไงเข้าใจไหมวน loop skill แต่ใครที่เล่นจริงๆก็ลองดูแล้วก็ รู้ว่าการวน loop ของ skill ของไอจิโกะเนี่ยมันทำให้ติดยากนะครับมันติดยากนะ เพราะฉะนั้นก็ได้เอามาเล่นแบบส่วนใหญ่ผมเอาไปลงก็เอาไปลงเซเลเทนะครับ เอาไปเก็บเซเลเทคู่กับปู่นะมันไวดีนะครับ มัน ยิงคนละ2 skill ปุ๊บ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 ก็หายหมดแล้วแป๊บเดียวนะครับคนละชุดคนละชุดก็คือไปหมดยังไงไว้อิจิโกะก็ได้ skill ในรอบต่อไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่คุ้มนะครับ และส่วนของโทชิโร่เวอร์2ใช่ไหม ผมก็มองว่าไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่คุ้มที่ว่าจะปลุกอาวุธมานะมันก็พอมีโอกาสคุ้มนะสำหรับคนที่เล่นไว้ไม่ใช่ไว้อิจิโกะดิ กับโทชิโร่เวอร์2สำหรับคนที่เล่นนะเนี่ยอ่ะสำหรับคนที่เล่นก็ถือว่าคุ้มนะครับมันก็ดูดีอยู่นะถ้ามีคนงบเหลืออะไรเงี้ยก็คุ้มนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่งบน้อยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าจะมีตัวหลังๆเข้ามาเนี่ย พวกอย่างพวกตัวเทศกาลใช่ไหมมันใช้ได้เฉพาะเพชรสุ่มไงใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเพชรไม่พออย่างเงี้ยเราอะ เอาตัวมาได้อะอย่างน้อยอาจจะได้ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะไม่ได้อาวุธปลุกตื่นมันไงใช่ไหมครับ ถึงจะทำเป็น5ดาวมันก็ไม่มีเหมือนกิจกรรมเป็นพวกตัวละครที่เข้ามานะว่าทำ5ดาวได้อาวุธปลุกตื่นอันนี้ต้องสุ่มเท่านั้นนะครับเป็นเทศกาลฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำนะครับให้ใช้เพชรจนหมดนะพยายามเก็บไว้รอเทศกาลอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าผมไม่มีโทชิโร่เวอร์2อย่างเงี้ย ผมพลาดอันนี้ไปเนี่ยตู้เนี้ยผมจะไปเก็บจากไหนได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะครับไม่ก็ไว้จิโกะเนี่ยยังไม่ได้เก็บจะไปหาจากไหนกันแล้วครับถ้างั้นอ่ะ ผมก็จะ รอนะครับ มันจะมีช่วงใช่ไหม ที่มันจะมีกิจกรรมตีข้ามโลกอ่ะเป็นแชมป์โลกอะไรนะหลายๆเซิร์ฟตีกันนะครับแล้วมันจะได้ไอ้โทเค็นนั่นไงโทเค็นมาหมุนใช่ไหม ผมก็จะเอามาหมุนนะครับถ้าคนเล่นนานๆนะเล่นยาวๆไม่เบื่อแล้วเลิกไปสักก่อนอย่างเงี้ยทนรอได้อะไรเงี้ย ทนรอได้ ยังไงมันก็มีตัวครบละครตัวละครครบแน่นอนไม่ต้องกลัวครับผมก็จะเลือกนี่ไงนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นโทชิโร่เวอร์2นะครับ แล้วก็มาสุ่มเอานะครับจะได้ตัวโทเค็นเนี่ยตรงเนี้ยฟรีนะครับในตอนที่ ยังไงล่ะ ตอนที่จบ rank อะนะจบ rank นู่นนะไอ้ข้ามโลกอะมันจะแจกอยู่นะครับบางคนบาง rank ก็จะ10อัน15อันอะไรเงี้ยยิ่งสูงก็ได้ยิ่งเยอะ ก็มาสุ่มก็ ลีกละ 10-20 ชิ้นก็คุ้มแล้วครับ ก็ได้เหมือนกันนะบางทีดวงดีก็อาจจะได้เป็นตัวก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับดวงดีก็ได้ 15,000 เพชรมาก็คุ้มมาอีกนะครับ มันก็เป็นตัวอื่นพวกไว้จิโกะหรืออะไรก็ได้นี่ไงมันก็มีอยู่ใช่ไหมล่ะ เนี่ย ก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ เอามารออย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสุ่มตู้อาวุธทุกตู้อาวุธนะ พยายามกะแล้วก็คำนวณให้ดีว่าตู้อาวุธต่อไปตัวอะไรจะมาตัวอะไรจะมาเพราะว่าของเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่เนี่ยหลังจากตู้อาวุธนี้ปุ๊บมันจะเป็นอุนเทียวล่าเบอร์2ไงยังไงเราก็ต้องเอานะครับ เพราะว่าบางคนมันมีคลิปไม่พอทำ5ดาวใช่ไหมไม่งั้นมันจะไปสุ่มตัวต่อไปไม่ได้ เราก็ทำแค่4ดาวนะครับแล้วถ้าอยากได้อาวุธปลุกตื่นมันก็ไปรอตอนตู้อาวุธนะครับเพราะตู้อาวุธมันจะมาคู่กับน่าจะเป็นนอยทูล่าเวอร์2แหละ นะครับคงเป็นนอยทูล่าปลดปล่อยน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นการแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็มารอชิวๆเรื่อยๆกับผมอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะยังไงตัวละครมันก็น่าจะมีทุกตัวแล้วเพราะว่าโทชิโร่เวอร์2ยังไม่ได้เอาไปปลดตัวสำคัญให้เราเล่นอยู่แล้ว ก็มีกิจกรรมหนึ่งใหม่เข้ามานะครับกิจกรรมนี้ เอ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่แหละ นี่ เอา ไหนอะ อ๋อโปรรายวัน นี่ซื้อรวดเดียวเพลิดเพลินกับโปรโมชั่นมากมายยังมีไอเทมมากมายอีก รอคุณมารับนะครับ29S นะครับก็คือ30แหละ แต่รับฟรีได้ทุกวันวันละ10ใบนะครับ ของนี้มันดียังไงเหรอ มันก็จะไปแลกของกิจกรรมได้นี่ไงใช้ 2,700 นะครับใบเพื่อแลก กล่องอาวุธ UR นะครับแล้วก็ 1,350 ใบแลกกล่องอาวุธ SSR นี่ผมสนใจตัวรีมากกว่านะครับรีโซเนี่ย นะไอพวกข้างบนก็ไม่ได้กะจะได้ครับเพราะมันน่าจะได้ยากอยู่กว่าจะครบถ้าไม่ใช่สายเติมนะ ถ้าเป็นสายฟรี ไม่รีบก็ยังไม่แนะนำให้ไปแลกอะไรนะครับเก็บไว้นะเพราะในอนาคต เดี๋ยวมันจะมีมาให้แลกนะครับ เป็นเหรียญลุงนะเหรียญลุงเอาไว้ไปแลกในร้านค้าอีเวนต์อีกทีหนึ่งนะครับมันจะมีขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ข้างๆข้างบนนี่แหละแต่มันไม่มีตอนนี้ยังไม่มีร้านค้าอีเวนต์ร้านค้าอีเวนต์นี่มันจะมีพวกตัวละครเก่าๆที่แบบผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้สุ่มมันก็มีนะครับ หรือบางคนสุ่มไปแล้วแต่มันจะมีมาให้แลกมาพร้อมอาวุธด้วยเป็นเศษอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิด8เหรียญเท่าไหร่ดีแหละ4ครั้งหรือ5ครั้งนี่แหละครับจำไม่ได้แล้วมันถึงจะได้ ตัวหนึ่งตัวนะมันจะมีพวก ชุดกิโมโนแล้วก็ชุดเอ็กมัดนะครับเป็นสองชุดอยู่นะตอนนี้ในร้านค้านั้นน่ะ ก็ใช้เหรียญลุงที่จากร้านนี้แลกได้นะครับ แล้วก็เหรียญลุงจากพวกกิจกรรมของตัวอีเวนต์มันเองนะครับ นั่นแหละ ตอนนี้ของเซิร์ฟนอกมันจะมี อะไรอ่ะ ลูเคียเอ็กมาดอิโนเอเอ็กมาดนะครับแล้วก็มีอาวุธ ของพวกตื่นของ2ตัวนั้นนะครับมันจะได้เป็นมันจะให้แลกเป็นเศษนะเป็นตัวแลกเป็นเศษนะครับแล้วก็มี อิจิโกะกิโมโน ไอเซนกิโมโนนะครับแล้วก็พวกอาวุธของไอเซนกิโมโนกับ อิจิโกะกิโมโนนะครับ จำไม่ได้นะว่ามีไอ้นั่นไหม งินแตงโมแล้วก็ ป้าชุดว่ายน้ำนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังไม่มีไหม น่าจะยังนะ หรืออาจจะมีแล้วนี่แหละนะครับจำไม่ได้แต่อยู่เซิร์ฟนอกอยู่เซิร์ฟนอก global นะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นสายฟรีก็เก็บไว้ก่อนครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ